อ่ะมาเอาวันนี้หกหนุ่มมาร่วมกับโปรเจกต์ Joy Boy มีอะไรยังไงบ้างคะพี่ติ๊กเขากำลังจะปั้นหน้าใหม่มารับไม้ต่อพวกเรามาช่วยส่งเสริมวงการ T-Pop แห่งโลกละ
ยาวมาก
ยาวไป
ในในฐานะรุ่นพี่
เออ
เตรียมรับน้องยังไงบ้าง
จริงๆ แล้วพวกเรา PROXIE ก็สนับสนุนการเติบโตของวงการ T-Pop อยู่แล้วครับ การที่มีศิลปินมากมายเพิ่มขึ้นมันก็เป็นอะไรที่ทำให้แบบตลาดมันใหญ่ขึ้น แล้วมันก็สนุกสนานมากขึ้น แล้วก็ support มากๆ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนจริงๆครับที่มีความฝันแล้วก็เชื่อว่าโปรเจกต์ดีๆอย่าง Joy Boy เนี่ยจะทำให้ความฝันของทุกคนเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาได้ เพราะว่าถ้าเธอมีฝัน
เธอก็มีฉัน
กับโปรเจกต์นี้มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนคะการถาม
คือจริงๆ การรู้สึกว่ายิ่งใหญ่ตั้งแต่ชื่อแล้วนะครับ คือตอนแรกคำว่า Joy Boy พวกเราก็พยายามนึกอยู่ เอ๊ะ Joy Boy เนี่ยมีคอนเซปต์อะไรยังไงบ้าง แต่พอพวกเราได้รู้ถึงคอนเซปต์ของงานแล้วว่าเป็นยังไงรู้สึกว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่มีความหลากหลายมากๆผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับวัยรุ่นยุคใหม่ ที่มีความใฝ่ฝันและทุกคนสามารถใช้แอปพลิเคชันแล้วกันครับแพลตฟอร์มหนึ่งสามารถต่อยอดตัวเองได้โดยการที่แบบสามารถใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ยผ่านโซเชียลให้ทุกคนได้รู้ความสามารถของเราและทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยมองเห็นแววพวกเรามากขึ้น แล้วก็จับไปปลุกปั้นทำให้แบบมีผลงานออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างนี้พี่ๆจะมีแบบว่าไปร่วมเป็น commentator ไปเป็น coaching น้องไหมคะ
เออผมว่าจริงๆ พวกเรา PROXIE เองก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์แล้วก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นที่จะไปแบบเป็น commentator ได้ครับพวกเราก็ยังคงต้องแบบสะสมประสบการณ์อีกเรื่อยๆครับยังเป็นจริงๆพวกเราก็ยังหนึ่งขวบกว่าๆเองครับอาจจะยังต้องแบบเป็นฐานะรุ่นพี่แล้วกันครับ แต่ถ้าเป็นถึงแบบแนะนำได้นิดหน่อย แต่อาจจะถึงขั้นแบบเป็นกรรมการหรือเป็นแบบโค้ชเลยอาจจะยังไม่ได้ครับ
ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่มีอะไรแนะนำน้องๆที่จะมาร่วมแบบเป็นโปรเจกต์นี้ไหมครับ
พี่อองลีแนะนำอะไรไหมครับ
องลี
อ๋อ ก็อย่า give up ครับผมเออผมเชื่อว่ามันก็มีหลายครั้งที่เราสามารถท้อหรือเหนื่อยได้ครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถผ่านก้าวนั้นไปได้เนี่ยเราก็จะถึงฝันแน่นอนครับผมก็อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ถ้าเธอมีฝัน
สุดท้ายฝาก ใครที่
บอกรอบนี้คืออายุก็คือตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมที่พี่พี่ติ๊กเขาจะเอามา
ใช่ครับสิบสอง
ก็คือเริ่มเลย
สิบสองขวบครับ
สิบสองวัน
น่าจะน้อยไปนิดนึงครับ
ใครที่สนใจหรือยังไงต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่าจะร่วมกับโปรเจกต์นี้ไงบ้าง
ครับครับผมเชื่อว่า Joy Boy นะครับเป็นอีกโอกาสหนึ่งสำหรับคนที่มีความฝันนะครับผมก็อย่างที่พี่เขาบอกนะครับก็ตั้งแต่อายุ สิบสอง วันล้อเล่น
สิบสองปี
สิบสอง ปีถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับผมที่มีความฝันนะครับผมเป็นผู้เพศชายนะครับก็สามารถเข้ามาร่วม Joy Boy กันได้เพราะตอนแรกผมเข้าใจว่า Joy Boy คือแบบมาจอยจอยมาจอยจ้ำ
มาจอยจอย
ถึงคนจอย
อันนั้นมันแจว
อันนี้คือเราเข้าใจคนเดียวหรือว่าเข้าใจทั้งวง
เข้าใจไหม
เข้าใจก็ได้
ใช่ครับ ใครที่มีความฝันนะครับฝากจอยบอยด้วยนะครับ เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ good ครับ good
โอเคค่ะ อ่ะผลงานของพวกเราค่ะซิงเกิลต่อไปเมื่อไหร่คะ
อ่าซิงเกิลต่อไปเหรอครับ
อ่ายังไงดีครับพี่
ผมพูดอะไรได้บ้างครับเนี่ย
พูดได้เลย
ได้เลย
เอ่อคุณพ่ออยู่ข้างหลังนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เห็นไม่เห็น
ก็ เอาเอางี้แล้วกันครับ เราพยายามจะปล่อยผลงานให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วกันครับ บอกเลยว่าทุกคนตั้งตารอคอยสำหรับผลงานต่อๆไปได้เลย พวกเราก็กำลังเตรียมเตรียมเต็มไว้แล้วครับผมมี plan แล้วครับ
ปีนี้ไหมคะพี่ ปีนี้ไหมคะ
ถ้าเกิดปีนี้ได้ก็จะดีมากครับ อันนี้จะต้องถามคุณพ่อต่อนะครับ ขออนุญาตส่งไม้ต่อให้คุณพ่อนะครับ
เราส่วนตัวเราอยากอยากได้ปีนี้ไหมคะ
โอ้จริงๆเราอยากได้ทุกเดือนเลยครับ
ทุกอาทิตย์เลยไหมพี่
มันก็เร็วเกินไปจริงๆพวกเราก็หวังว่าจะมีผลงานออกมาให้แฟนๆเรื่อยๆครับเพราะไม่อยากให้แฟนๆรู้สึกว่า PROXIE ห่างหายไปไหนแต่ระหว่างนี้พวกเรา PROXIE ก็ขอฝากอัลบั้ม Data Storage ไว้ก่อนแล้วกันระหว่างนี้ขอฝากทุกคนนะครับฟังเพลงวนไปก่อนตั้งแต่ Interlude จนถึงเพลงหนึ่งถึงเพลงที่แปดแล้วเดี๋ยวเพลงเก้าสิบ สิบสองหรืออัลบั้มต่อๆไปก็น่าจะทยอยตามมาเรื่อยๆยังไงก็ขอฝากผลงานพวกเรา PROXIE และขอฝากติดตามพวกเราในทุกโซเชียลก่อนละกันครับ
แต่ว่า process ก็คืออัดเขาอัดอะไรทำเพลงเรียบร้อยแล้วแค่รอปล่อยเนาะ
เออ
ไม่ทราบเลย
ไม่ทราบเหมือนกันนะผม
ไม่แน่ใจครับ
อันนี้คือมันอยู่ในขั้นตอนของที่ทางคุณพ่อไม่ให้พูด
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อันนี้พวกเราก็ไม่ทราบ
เราอยากให้มันตื่นเต้นมากที่สุดกับทุกคนดีกว่าเพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่เรียกได้ว่าสัญญาว่าไม่หยุดแบบอยู่ที่เดิมแน่นอนเราทำอะไรอยู่ตลอดเวลาก็อยากจะให้เราติดตามกันจริงๆครับเพราะว่ามันน่าจะน่าตื่นเต้นมาก
ใช่
แต่ว่า user ทั้งโลกคือรอซิงเกิลใหม่ของ PROXIE
ทั้งโลกเลยใช่ไหมครับ
สาธุเลยครับผม
แต่ช่วงนี้ก็คือทัวร์ festival คอนเสิร์ตช่วงปลายปี
ใช่
ใช่ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างฮะคิวแน่นเลยไหมครับ
เออยังไงล่ะ
จริงๆยังมีเรื่อยๆ
จริงๆเราจะว่างเป็นแค่แบบส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์เอ้ยหมายถึงว่าหมายถึงว่าตารางจะมีเสาร์อาทิตย์แต่ว่าวันธรรมดาเรา
วันธรรมดายังว่างครับ
ยังว่างเหมือนกันครับผมก็ท่านใดนะครับผม
อยากให้ไปเดินเล่น
อยากให้ไปเดินเล่นอยากให้ไปเต้นรำกินก็ได้ครับผมรีวิวก็ได้
ไปคุยเฉยๆพูดไปเรื่อยพวกเรา PROXIE ก็สามารถทำได้นะฮะ
งานแบบงานรับขวัญแมวคลอดอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
ยินดี
หรือว่า
ยินดีครับผม
งานถนัดครับ
งานถนัด
ได้หมดเลย
พร้อม on stage ใช่ไหมครับ PROXIE
พร้อมมากๆครับ
พร้อมครับผมพร้อม
แต่การรับงานตอนนี้คือข้อจำกัดของวงพวกเราคือเรื่องของการเรียนใช่ไหมลูกที่แบบว่าสมาชิกจะต้องแบบเสร็จเรียนให้เสร็จก่อนแล้วก็วิ่งมารับงานใช่ไหม
ใช่ครับ ส่วนใหญ่พวกเราจะพยายามให้น้องๆทุกคนโฟกัสทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนให้แบบว่ามันมีความ balance กัน ซึ่งเราก็เลยมองว่าเรื่องเรียนก็สำคัญ เรื่องงานก็สำคัญเช่นกันซึ่งเราพยายามหาตรงกลางระหว่างงานกับเรียนครับผม
ข้อจำกัดมันเยอะขึ้นไหมคะหรือว่าก็ยังเป็น
จริงๆ รู้สึกว่าข้อจำกัดไม่ไม่ได้ไม่ได้เยอะขึ้นนะครับ เรารู้สึกว่าก็จริง ๆ อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เรารับงานตอนเย็นเพราะว่าแฟนๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนี่ยต่างคนก็มีทั้งงานด้วยใช่ไหมครับบางคนก็เรียนด้วยฉะนั้นเรารู้สึกว่าถ้าเรามาเจอกันตอนเย็นต่างคนต่างแบบเสร็จภารกิจของตัวเองแล้วแล้วเราก็แบบมาจอยกันมาแบบปลดปล่อยมามีความสุขกันอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ได้ไปเที่ยวกันบ้างไหมคะ ตั้งแต่เดบิวต์กันมาเนี่ย เคยได้ไปเที่ยวกันแบบเต็มอิ่มหนำสำราญกันบ้างหรือยัง
จริงๆก็มี
เราก็มี
ไปบ้างแล้ว
ออกทริปไปบ้างต่างจังหวัดบ้างครับผมไปลงเรือด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถ้าไปต่างประเทศถ้ามีงานต่างประเทศ
ประเทศไม่งานต่างประเทศเพราะเราจะได้ไปเที่ยวกันเป็นกลุ่ม
เออ
ไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มเนาะ
ก็ได้ไปเที่ยวต่างประเทศครับ
แต่ว่ารู้หรือยังว่าเขาให้บินไปทำงานร้องเพลงแล้วบินกลับเลยนะ
เช้าเย็นกลับ
เช้าเย็นกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราออกตั๋วเพิ่มก็ได้ครับอยู่อีกสักนิดนึงก็ได้
อยากไปทำงานแล้วก็ไปเที่ยวด้วยอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า
น่าสนุกดี
น่าสนุกดีครับผมใช่เพราะพวกเรา PROXIE เองก็ยังไม่เคยบินออกไปโชว์ที่ต่างประเทศเลยครับ
ใช่ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีครับถ้าได้ไป
หรือไหนๆก็ไหนๆแล้วให้ลูกค้าการท่องเที่ยวเข้าเราเลย เป็นแบบ vlog พาเที่ยวเราได้เที่ยวด้วยถ่ายถ่ายงานด้วย
อ่ะจริง ๆ ได้เลยนะครับ เรื่องพูดนี่พวกเราถนัดอยู่แล้วครับ
จริงๆอันนี้อาจจะยังไม่ต้องเริ่มจากต่างประเทศครับเอาในประเทศก่อนเลยครับผมเราอยากไปสัก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดไปเลยครับไล่ไปเลยครับวันละจังหวัดจังหวัดจังหวัดอะไร
เก็บให้ครบก่อนเนาะ
เก็บให้ครบเลยครับผม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งคุณพ่อเราเพิ่งไปเซอร์ไพรส์น้องข้ามกำแพง
อ่าครับผม
บ้างครับ
ครับเป็นไงบ้างปีเตอร์คุณพ่อไปเซอร์ไพรส์
ก็เอ่อตกใจมากเลยครับตกไม่คิดว่าพี่ติ๊กจะมาครับผม ก็เหมือนตอนตอนเราก็สังเกตตั้งแต่เอ่อ
วิธีการ
วิธีการพูดใช่ครับวิธีการพูดคือพี่ติ๊กมากๆเลยครับ
พี่ติ๊กมาก
ใช่ครับแล้วแบบเออ
ความที่เราอยู่ด้วยกันมานานนะครับก็พอรู้ว่าเวลาพี่ติ๊กเล่นมุกอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
จริงๆอ่ะตอนฟังเสียงร้องเพลงนี้นึกว่าพี่เบิร์ดเลย
ใช่
ใช่ครับ
หันมามองตาเอ้ยหรือพี่
พี่เบิร์ดแน่แต่ว่าตอนจังหวะตอนพิธีกรแซวว่าเนี่ยแบบอะไรนะนักร้องหลังกำแพงซนมากนะ
มา อ่าอ่าอ่า
อ่า
นึกภาพเป็นพี่ติ๊กเลยไปได้อะไรเงี้ย
คิดไม่ถึงไหมเพราะว่าพี่ติ๊กอะไม่ไม่อยากไปออกรายการอะไรแบบนี้
ใช่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆขอบต้องขอบคุณพี่ติ๊กด้วยแล้วกันนะครับที่ก้าวข้ามกำแพงที่พี่ติ๊กเขาเคยแบบกลัวครับผมเมื่อก่อนพี่ติ๊กเคยบอกว่าพี่ติ๊กเขาแบบไม่ถนัดทางด้านร้องเพลงเลยเขาก็เลยอาจจะแบบไม่กล้าแสดงออก ซึ่งขอบคุณพี่ติ๊กที่ทำให้พวกเรา PROXIE แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าจริง ๆ แล้วเราสามารถข้าม safe zone ของตัวเองได้ขอแค่เราแบบฝึกฝน แล้วก็มีความมุ่งมั่นและเราเชื่อในตัวเองแล้วกันครับว่าเราทำได้ ผมก็เลยเชื่อว่าเป็นสิ่งนี้ครับทำให้ทุกคนเห็นว่า ไม่ว่าทุกคนจะกลัวหรืออยากทำอะไรก็แล้วแต่ขอแค่มุ่งมั่นและตั้งใจ ผมว่าทุกสิ่งทำได้แน่นอนครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นจอยบอยนะครับรอทุกคนอยู่โอกาสมาถึงแล้วนะครับผม
แล้วพี่จะได้เกษียณแล้ว ยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
ยังอยู่ยังอยู่
ยังไม่ไปไหนครับยังอยู่
คุณเจ็บสลักเลยไป insert insert